ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
แหมเสียดายนะครับสำหรับ XRP ลงแรงไปหน่อยนะครับเลยแบบว่าไม่ได้ขึ้นเลยกำลังจะขึ้นแล้วอีกวันเดียวโอ้เสียดายมากๆนะครับแต่วันนี้เราจะมาดูถึงว่าเจ้ามือนะครับหรือระดับวันเนี่ยโอนเหรียญ XRP กว่าหมื่นล้านบาท จากนักเทรดเนี่ยเริ่มกังวลแล้วนะว่า ราคาของ XRP เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะว่าราคา Bitcoin มันร่วงขนาดนี้มันปั๊มไม่ขึ้นนะครับมันดันไม่ขึ้นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับเนื่องจาก XRP นะครับในขณะนี้ก็ เสียดายมากนะครับร่วงนะครับร่วงไป30บาทกว่าต้นๆนะครับรอการช้อนอยู่เลยนะครับดังนั้น XRP ตอนนี้มันร่วงนะครับเนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ย มันราคามันร่วงมันก็เลยร่วงตาม Bitcoin เสียดายถ้า Bitcoin นะครับไม่มีการเทขายและราคาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 43 44 เนี่ยนะครับมันจะพยุงอยู่ได้อีกวันหนึ่งเนี่ยราคา XRP ป่านี้พุ่งไปเกือบ50 บาทแล้วนะครับเสียดายมากมันมีต้อง3ข่าวอะนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรอ่ะเรามาติดตามเรื่องของธุรกรรมวาฬ Alert ด้วยกันดีกว่าในตัวข่าวเขาว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าวาฬ Alert นะครับเป็น บริการติดตามสกุลเงินดิจิตอลยอดนิยมพบว่านะครับในช่วง 20 ชั่วโมงที่ผ่านมา Ripple ได้โอนเหรียญ XRP กว่า 286 จุดล้านนะครับ XRP จาก Coinbase นะครับและ Binance ซึ่งเป็นกระเป๋าและกระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดนะครับตามรายงานของ One Alert นะครับซึ่งติดตามการโอนเงินจำนวนมากของคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับจากกระดานเทรดชื่อดังหลายแห่งเช่น Coinbase Binance Huobi Bitstamp Bitex นะครับและก็ Upbit นะครับรวมถึงผู้ให้บริการเทคโนโลยีอย่าง Ripple Blockchain นะครับได้ย้าย XRP มูลค่า310 ล้านนะครับ 783,408 ดอลลาร์ซึ่งต้องใช้ธุรกรรมมาถึง 11 รายการเพื่อย้าย XRP จำนวนมหาศาลดังกล่าวนะครับจากรายละเอียดเนี่ยนะครับ Ripple ได้ทำการ โอนย้ายเนี่ย XRP จำนวนประมาณ 45,737,504 XRP ระหว่างกระเป๋าเงินภายใน และส่งนะครับประมาณ 20 ล้าน XRP ไปยัง กระดานเทรดของ Bitstamp นะครับตัวนี้ซึ่งเป็นแพลตฟอร์ม ODL นะครับในลักเซมเบิร์กรวมถึง Ripple ได้ถือครองด้วยตนเองนะครับในส่วนที่เหลือด้วยนะครับ Bitstamp ได้ย้ายนะครับประมาณ 18 ล้าน XRP ไปอย่าง Binance กระดานเทรดคริปโตเคอเรนซีที่รายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับและยังคง ได้รับนะครับประมาณ 23 ล้านนะครับ 699,900 XRP จากกระเป๋าเงิน Ripple Foundation 1 นะครับ หรือ Foundation 1 นั่นเอง ที่เป็นของ Ripple ในขณะเดียวกัน Coinbase ได้โอนย้ายเหรียญภายใน กว่าประมาณ 61,999,980 XRP หรือเทียบเท่ากับ 78,999 304 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตาม Coinbase ก็เพิ่ง โดนกลตนะครับ ขู่จะฟ้องนะครับ ที่จะดำเนินคดีกับ Coinbase เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ การให้กู้ยืมสินทรัพย์คริปโต โดยเรื่องนี้นะครับ โดยเดวิดนะครับชวาส CTO ของ Ripple นะครับ แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยระบุสั้นๆว่า นะครับ ไม่สามารถเชื่อมโยง กับกรณีของ Ripple ได้นะครับ คือไม่เกี่ยวข้องกัน หากใครยังจำได้เดือนมกราคมที่ผ่านมาของปีนี้นะครับ Coinbase เนี่ยเป็นกระดาน เทรดคริปโตนะครับ แห่งแรกที่ระงับการซื้อขาย XRP หลังจากที่สำนักงานกลตเริ่มมีการฟ้องร้อง Ripple ในปลายเดือนธันวาคมนะครับ ฉะนั้นข่าวนี้เพิ่งวันนี้เลยนะครับ ทางกลต ได้เริ่มนะครับสั่งนะครับที่จะฟ้องนะขู่ด้วยนะครับ กับ Coinbase โดยเฉพาะการกู้ยืมตลาดอนุพันธ์นะครับ แล้วก็พวก Bitcoin Future ต่างๆนะครับ พวกตลาดฟิวเจอร์ต่างๆ ก็โดนไปเป็นแถวนะครับนั้นทาง Ripple บอกว่ามันจะไม่มีความกังวลอะไรนะครับ ต่อการร่วงราคา ของครั้งนี้นะครับ เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับ Coinbase ด้วยนะครับงั้นราคามันของ XRP เนี่ยมันก็ไปตามนั้นนะครับดังนั้นการโอน XRP นะครับไป Coinbase เขาไม่ได้กังวลอะไรนะครับเขาก็คิดอยู่แล้วว่าทาง Ripple เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะยืนลำแข้งด้วยตัวเองได้นะครับ ก็มีธุรกิจของตัวเองนะครับ แล้วก็นักลงทุนระดับวาฬก็เข้ามาเล่นในเหรียญนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับ ก็สามารถเข้ามานะครับ ที่จะออกความเห็นกันว่า ราคาเหรียญ XRP จะไปถึง 50 บาทได้หรือไม่ ถ้าไปได้กด1ครับ ไปไม่ได้กด 2 แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีทั้งหมด 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะ ส่งกำลังใจให้นะครับ แล้วก็แนะนำว่า ในกลุ่มเนี่ยฟรีนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ถ้าเกิดเข้ามานะครับ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับบรรดาเพื่อนๆได้ เพื่อจะสามารถ มีความรู้ในการลงทุนเพิ่มนะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ และ เรามีสปอนเซอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ Signal นะครับ Signal เนี่ย ก็ถ้าเกิดเข้าไปในกลุ่มเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะ ไม่ว่าตลาด spot ตลาด future และตลาดนั่นนะครับ และตลาด และการซื้อขายรายวันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้